สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมทีจากช่องสองทีอาร์และสแตมจากช่องสแตมเซลนั่นเองครับว้าว
วันนี้เราจะมาเล่นเกม นี่เราเล่นเกม Roblox แบบ Speed Draw นี่คือเกมที่แล้วที่เราเพิ่งเล่นไป
อ่าฮะผมได้ที่สองคุณได้ที่สามก็พอๆกันนะฝีมือพวกเราเนี่ย
ผมว่า
ปลาดาวอย่างนั้นเหรอ
Starfish เหรอ เราก็ควรที่จะสเก็ตออกมาให้มันเป็นอันนี้ก่อนไหม
สเก็ตออกมาให้เป็นดาว
เดี๋ยวทำไม ให้ดาวก่อนเออ จึ๊บจึ๊บจึ๊บวาดเหมือนดาวที่เคยวาดอะตึ๊บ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  ตึ๊บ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 แล้วก็มาลบเส้นที่อยู่ข้างในเอาอะ <laughs> ได้ไหม
เออ มาต่อไปของผมก็คือเหลือแค่ระบายสี
มันไม่เหมือนดาวอะ
ลงสีเสร็จก็ลงแสงเสร็จแล้วก็ลงเงา
แล้วก็เสร็จ
อือฮึ
ปึ๊บผมสเก็ตกำลังสเก็ตอยู่เลยอะเพิ่งสเก็ตเสร็จเองอะ
นี่ปลาดาวของผมเกยตื้นอยู่
เอา ปลาปลาดาวเกยตื้น โหแล้วถ้าลบอย่างนี้ก็หายทั้งเส้นเลยอะเอ้ามันหายทั้งเส้นอะทำไมหายทั้งเส้น เนี่ย อ๋อวาดเป็นเส้น เอ่อปลาดาวผมจะลงสีส้มๆออกเหลืองๆนะ เราต้อง เอ่อไปอย่างนี้กันแล้วกัน
ต่อไปผมก็จะลงเงาทราย
ไม่ว่าซ้ายด้วย เกินต้าน หลังจากสเก็ตประมาณนี้เสร็จก็ได้เวลาลงสี
ได้ไหมนะ เทาๆหน่อย ไม่รู้ทำไมแต่ผมมองมันเป็นดาวปกติไม่ใช่ปลาดาว
มันมันไม่ใช่ปลาดาวมันคือดาวทะเล เคยเรียนปะ
เนาะ มนุษย์เรามันก็ช่างสรรหาตั้งชื่อเนาะ
อืม มันก็คือดาวทะเลมันคือดาวทะเลทุกคนต้องเข้าใจตรงกันเนาะ
มนุษย์เราช่างสรรหาตั้งชื่อ
ไม่สวยอ่ะ ไม่สวย
ไม่สวยก็แล้วแล้วกันเถอะมันเหลือเวลาแค่ยี่สิบวิ
ไม่ได้วาดหน้าเลยอ่ะ
ปลาดาวคุณต้องวาดหน้าด้วยเหรอ
เออว่ะปึ๊บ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 จุดจุด เอ้ยจดไม่ถนัดอ่ะ
อ่ะ ปลาดาวผมยังไม่ปลาดาวผมยังไม่ค่อยเรียบร้อยเลย อันเดียวใครอ่ะ อ่ะอันนี้ของใครอ่ะอันนี้ของใครอ่ะ
ให้สาม
ของใครอ่ะให้สองแล้วกัน
ไม่รู้ให้สาม
ให้ให้สองแล้วกันไม่สวย
ตลกดิ
อ่ะแล้วอันนี้ของใครอู้ การวาดแล้วก็การลงสีดีนะแต่ว่ามองปลาดาวไม่ค่อยชัดอะเพราะงั้นผมให้สามแล้วกัน
อย่าดิ พระอาทิตย์อยู่ในทะเล
ไม่มันเป็นนั่นนี่ไงท้องฟ้าอันนี้ของใครอะ งั้นผมให้สามแล้วกันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันสวยได้มากกว่านี้
ฉันวาดไม่ทันอ่ะ
อันนี้ของผมอันนี้ของผม
จะได้รู้อยู่รู้อยู่นี่มีเงาด้วย
ผมบอกแล้วผมลงเงาซ้าย เท่ไหมเท่ไหม นี่แหละที่เรียกว่าดาว
เท่อะ
อ่ะอันนี้ผมว่าไม่ใช่ดาวอันนี้ผมว่าเชอรี่
เหมือน เหมือนสตรอเบอรี่อ่ะสตรอเบอรี่
เอ่อสตรอเบอรี่
ตัวอยู่กลางทะเล ตัวอยู่กลางทะเล
เฮ้ย นะ อ้าวทำไมของผมไม่ติดอ่ะ
เอ้ย เอ้ยเออเออว่ะ
เพราะว่าของผมสวยกว่าคุณนะ
เอ้ย ใช่
ถ้าผมได้แค่เก้า
ไม่มีคนให้หรอ ให้เมื่อกี้ให้สีอะนะ
มันมีห้ามันมีเท่าไหร่อ่ะมันมีกี่คนหกคนเหรอ
หกคน สูงสุดที่ตอนนี้ถ้า ตอนนี้อะสูงสุดก็ได้สามห้าดาว ถ้าถ้ามีถ้ามีแปดคนแล้วทั้งแปดคนให้ให้ห้าคะแนนอะ ปั๊มดาวได้สามห้าเทียสามห้าเทียสามห้า
โห
เยอะอะ เยอะมากเลยเนี่ย
ลายสีพาสเทล
โหดอีโมจิอุ้ยนี่ง่ายนี่ง่าย
เดี๋ยวผมขอเลือกสีก่อน นี่สีพื้นหลังเป็นสี นี่
เออสเก็ตสีนี้มาก่อนแล้วกัน สีดำ
เอาจริงคือผมสามารถเอาจริงในการหยิบวงเวียนในกระเป๋าเรียนของผมมาวาดได้นะ
เออ
น่ะเอาจริงอะ
จริงแต่เรา แต่เราไม่ทำขี้เกียจอะ หาเสร็จก็ทุกคนก็เริ่มโหวตพอดีอะ จริงปะ
เออเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวตรง อ่ะ มา ต่อไปก็คือ layer ที่สอง ผมเริ่มลงสีแล้วนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
แต่เพิ่งจะเริ่ม ผมมีเทคนิคส่วนตัวที่แพรวๆมากๆ เหลือเวลาเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที ทำไมผมมองผิวเผินแล้วผมมองแล้วผมมองเป็นนูบ ถ้าผมมองทำไมผมมองแล้วผมเห็นเป็นนูบ แล้วหลังจากนั้นก็สีฟ้า
เออ ลง layer ที่สามมา
โอ้คุณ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  layer สามเหรอ
เอ้าไม่ได้เราต้องกด เอวเออจบ
หลังจากนั้นก็ลงสี ไม่สิ ลงเงา เพื่อให้ภาพนั้นดูมีมิติมากขึ้น
นิดนึงใช้คำว่านิดนึง เหมือนใช้ยังลบ แค่นี้แหละ
เวลาหมดละ
แค่นี้
ยังว่าไม่ค่อยเสร็จเลย อันนี้อีโมจิใครเนี่ย ไม่ใช่อีโมจิอ่ะ ผมให้หนึ่งแล้วกัน ใช่ไหม
ย้อนเวลา
เพราะว่านี้ไม่ใช่อีโมจิ
มูจิลายไง
เฮ้ย
ใช่ปะ
เฮ้ย คนนี้สวยอ่ะ แต่ว่าไม่ตัดเส้นให้สาม
ย้อนเวลา
ไม่ตัดเส้น ข้อหาไม่ตัดเส้น อันนี้ของใครอ่ะ ให้ผมเดาผมว่าอันนี้ของคุณ
เออ ใช่
งั้นผมให้สีแล้วกันลงเงาดี แต่มันดึงดูดแค่เงา งั้นผมให้สามแล้วกัน
ฮะ
คือมันดีแค่เงาอ่ะ เชื่อผมไหม ผมดูไปดูมาแล้วมันดีแค่เงาอะ เอ้ยอันนี้ของใครอะ ผมไม่สอง ไม่แรงเงาเลยไม่ตัดเส้นด้วย
แล้วก็พื้นหลังไม่ลง
สองกระทงอ่ะเอาไปเลยหนึ่งคะแนน อันนี้ของผม เอ้ยผมจำได้ผมแรงเงาตรงบริเวณใต้คางไว้ด้วยนี่
มันมันไม่โหลดเหรอ
น่าน่าจะไม่โหลด
เดี๋ยวมาว่าฉันจะย้อนเวลาเธอไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ อันนี้ผมว่าไม่ใช่อีโมจิอันนี้มันอมองอ่ะ รู้ทำไมแต่
อิมูจิเมฆไง
ถ้าไม่รู้ว่า
อิมูจิเมฆ
ไม่รู้เหมือนกันว่าดูยังไงเป็นอมองอัส
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
อันที่แล้วผมดูเป็นอมองอัสแต่นี่มันคืออีโมจิ
what
อย่างนั้นเหรอ อ่ะผมว่านี้ไม่น่าใช่อีโมจิ
เดี๋ยวฉันย้อน ฉันจะย้อนเวลา
เจ๋งผมที่หนึ่ง เป็นไงโหดปะโหดปะ
อย่างไร ฉันจะย้อนเวลาไปมาสักเท่าไหร่
อ่ะเอางี้เดี๋ยวจบรอบหน้าดีไหม รอบหน้าจบคลิปกันนี่มันคลิปมาสิบนาทีแล้ว
ไอ้ย รอบหน้าแล้วก็อีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยคลิปมาสิบนาทีแล้วเดี๋ยวคนดูเขาไม่อยากดู
โอ้ยคลิปที่แล้วยี่สิบอย่าพูด
คลิปที่แล้วผมสี่สิบ สี่สิบสี่นาที
ก็ยังไม่ได้ลงคลิปนะ
แต่ยังไม่ได้ลง
รู้ยังไม่ได้
เจ้าหญิงเหรอ
เจ้า ให้วาดไงวะเนี่ยไม่ได้วาดแนวนี้เลย
เหมือนกันเลย
ไม่ได้วาดแนวนี้ซะด้วย
ไม่ค่อยได้วาดแนวนี้เลยอ่ะ
ไม่เคยวาดแนวนี้เลย
เพราะว่าเจ้าหญิงใน ความจำผมมันควรจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวรู้กันนะจะเป็นยังไงของแต่โอ้โห ผมว่าสูงไปปะ
เวลาลบมันหายไปข้อโคอ่ะ
เธอหายไปเป็นข้อเลยทีเดียวอะ เออวะในเมื่อเราวาดอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็วาดแค่หน้าเออ ว่ะ ก็ยาก ก็ยากก่อน ก็ยากอยู่ดีปะ ถึงวาดแค่หน้าก็ยากกว่าอยู่อยู่ดีปะ
มาผมเริ่มลงสีละ
โอ้เพื่อนโทรมา เพื่อนอีกคนโทรมา เพื่อนเยอะเกิน
เพื่อนเยอะเลยดีแล้ว ผมแทบไม่มีเพื่อนโทรมาเลย ถ้าถามว่าทำไมเหรอ ผมบล็อก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ผมไม่ได้บล็อกนะ ผมแค่ปิดการแจ้งเตือน
ปิดแจ้งเตือน
ก็เลยไม่รู้เลยว่ามีใครโทรมาบ้าง นี่เจ้าหญิง เจ้าหญิงต้องผมสีนี้
สีบลอนด์ดิ
เออ ถูก คุณรู้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย คุณแอบมองจอผมปะเนี่ย
ไม่มอง รู้ใจ
แค่มองตาก็รู้ ตัวจริงคือกล้องก็ไม่ได้เปิดนะ
เออก็ก็ไม่ได้เปิด เป็นไงล่ะ รู้ด้วย
ผมว่าเจ้าหญิงแค่ส่วนหัวนะ เพราะผมขี้เกียจแล้ว มา ผมเสร็จเหลือเวลาอยู่ยี่สิบห้าวิ นี่เนี่ยมาชื่นชมผลงานตัวเองหน่อยสิ เป็นไงบ้างครับ อิโมจิร้องไห้ของผม สวยไหมสวยไหม ที่แน่คืออันดับสองอ่ะ
อีโมจิร้อง
ไม่ควรมาอยู่อันดับสองอ่ะ เพราะว่า คือสแตมเขาควรมาอยู่เป็นอันดับสามมาก มา มาอยู่เป็นอันดับสองมากกว่า เพราะว่าเขาว่าสวยกว่าตั้งเยอะเลยนะ ใช่ไหมคุณผู้ชมดูสิ มาโหวตกันว่า ระหว่างผมกับสแตมเนี่ยใครวาดรูปสวยกว่ากัน อ่ะเอาอ่ะ ถึงเวลาแล้วสินะ
วาดมงกุฎ
อันนี้เจ้าหญิงใช่ไหม เอาไปหนึ่งคะแนนพอไม่เหมือนเจ้าหญิง
คือไม่ใช่ อืม
เฮ้ย เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เจ้าหญิงอ่ะ ไม่ตรงโจทย์เอาไปหนึ่งคะแนน
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมวาดมงไม่ทัน
อ๋อโอเคงั้นผมให้สาม โอเคครับงั้นคุณเอาไปศูนย์ไม่รู้
ไม่รู้ของใครอ่ะ
ไม่รู้ ของใครไม่รู้ เฮ้ยเจ้าหญิงสวยอ่ะ
ไม่รู้
ผมให้สามแล้วกัน ว่าดีว่าดี
เจ้าหญิงอ้วนไปหน่อยไหม
ไม่หรอก ขนาดคนยังวาดแย่เลย
เอาเอาแถมแถม แถมแถมอีกสักข้อไหม
อันนี้ของผมอันนี้ของผม ขี้เกียจวาดละ
แถมแถมอีกข้อไหมแถมอีกสักข้อไหม
โอ้ยผมขี้เกียจแล้ว
ต้อง
<gasps> สี่
โจทย์ก่อน
ผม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 เริ่มแบบไม่คิดเลยอะสี่
ไม่ผมผมไม่ให้ไม่ว่าหน้าไม่แต่เส้นไม่ ลงสีพื้นหลัง
เวลามันน้อยคุณก็ต้องเข้าใจ โอ้อันนี้ให้สี่เหมือนกัน อันนี้สวย
ดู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 ชุดดิ <laughs> ชุด
กิลอาร์ติส
ชุดกับลายเส้นนี่คนละ ชุดกับลายเส้นนี่คนละแบบเนี่ยอ่า อ่า
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ไม่ทำไมเราไม่ติด
ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.